ลงแล้ว เอารีบเยอะมากเลย เดี๋ยวไปรอดักฝั่งนู้นครับ กินน้ำดูไหมมา ซึ่งเป็นนาของผมเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกครั้งแรกครับ แล้วก็แบบ ทดลองครับปลูกด้วยครับ ข้าวก็เลยออกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น้ำขาด น้ำไม่พอนิดหนึ่งนะ ไม่พออีกช่วงหนึ่ง แล้วก็ ทำให้ข้าว แล้วก็ มีนกนะ เกาะด้วยกินด้วยนะ เป็นการปลูก ครั้งที่3ของผมแต่ว่า เพิ่งประสบผลสำเร็จนะครับ ถือว่าเป็น หลักสูตรและ <laughs> ประสบการณ์ครับ ในการทำ เพราะว่ามีนกครับกินด้วย อันนี้เป็นข้าวมะลิ105มะลิ105เนี่ยครับข้าวหอมมะลิ ก็เลย ก็ปีหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดัดแปลงใหม่ประยุกต์ใหม่ เพิ่มเติมครับให้มัน เข้ากับ ของเราครับ อาจจะเปลี่ยนผมคิดว่า มันไม่เข้ามาเรียกครับต้องมี คนเฝ้าครับไล่นกนะ ถึงจะดีครับ เดี๋ยวปีหน้าอาจจะเปลี่ยนข้าวพันธุ์ครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ นะครับ ผมก็ขนดินด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูสวนของคุณตาครับของผม2 ไร่กว่า นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับได้ปกติเลยนะครับแกไล่นก ไล่อะไรครับได้ข้าวปกติเลยครับ แต่ผมทำเยอะหน่อยแล้วก็ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับแล้วที่ทำเยอะก็เผื่อนกนี่แหละครับ เผื่อให้ มันหนีนะครับคือเหมือน แบ่งมันแย่งให้มันเยอะหน่อยครับ แต่ก็ผิดพลาดเล็กน้อยครับตามไม่แค่ที่คาดคิด มันกินไปเยอะแล้ว <laughs> เยอะกินเยอะ เพราะแถวนี้ไม่มีใคร ทำครับทำคนเดียวเจ้าเดียว แต่ผมก็ถือว่าโอเคแล้ว ปีนี้ครับถือว่าโอเคแล้ว เกี่ยวออกครับเกี่ยว แล้วทำช้าด้วยครับตอนนี้ทำหลังปีใหม่ครับก็เลย ข้าวมันก็เลยแปลกๆเลยครับ เจอเลยเจอเลยแต่เทียบ พอถึงเวลาทำนาแล้วนะครับ เรื่องไหน เรฟแลสนามเหรอ เรฟแลสนาม ฮะ เฮ้ย เวียบางพระยูร ถ้าพระมุนแต่พี่พฤศจิกามาทาบานนอก ไอ้พระมกรานะ แล้วทีนี้เวียสเราไปยังก็